ไอ้ปัญหาปากท้องของประชาชนเนี่ย
อืม
จะกลายเป็นจุดสำคัญที่ทำให้หลายๆพรรคการเมือง จ้องไปจ้องไปที่รัฐบาล
คือหยิบประเด็นนี้มาพูดมันก็ถูก
มันได้หมดมันได้หมด
ถูกใจชาวบ้านหมดแหละนะครับพูดได้หมดแล้วว่าของแพงแท่งแท่งแผ่นดินอย่างงู้นอย่างนี้
อืม
แต่ว่าเดี๋ยวก็มีคนเอามาเปรียบเทียบไง
ค่ะ
อย่างน้ำมัน เดือนเดือนเดียวกันของของรัฐบาลชุดนี้กับรัฐบาลชุดโน้นนะ ชุดโน้นก็แพงกว่า
ค่ะ
คือก็ไม่ได้บอกว่ามันมันไม่มันมีปัญหานะเพราะว่ามันเป็นราคาตลาด
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
อย่างที่อย่างเช่นเนี่ยโอเค พรรคที่เป็นฝ่ายค้านหรือยังไม่ได้เป็นฝ่ายอะไรเลยเนี่ยนะครับเขาก็มาหยิบประเด็นนี้มา
คือมีคนเสนอบอกว่านายกไม่เข้าใจปัญหาของประชาชนหรอกเพราะว่านายกมีเงินดาวเงินเดือนน้ำมงน้ำมันก็ใช้ฟรีไม่เข้าใจหรอกว่าประชาชนเดือดร้อนเอางี้ไหมนายกอ่ะเอาเงินไปเท่าค่าแรงขั้นต่ำสามร้อยบาทอ่ะแล้วลองดูซิว่าจะมีชีวิตอยู่ได้หรือเปล่า
อืม อืม เออ
อ่า
คือเออผมก็เห็นดาราคนหนึ่งนะ
ค่ะ
ดาราคนหนึ่งก็หยิบมาประเด็นแบบนี้แหละมาโพสต์ว่า
ค่ะ
ลองใช้วันละสามร้อยบาทที่จะอยู่ได้ไหมอย่างทำนองว่าแบบ พวกคุณไม่เข้าใจประชาชนคนจนหรอกอะไรประมาณอย่างนั้น
ค่ะ ค่ะ
คือถ้าเอาไอ้ตรรกะแบบนี้มาพูดเนี่ยถามว่าฟังเผินๆมันโอเคไหมมันก็ดูดราม่าดีซาบซึ้งตึงใจน้ำตาไหลกันไปเนี่ยนะแต่คือไม่จำเป็นจะต้องให้นายกมาใช้เงินวันละสามร้อยอะนะ
อืม
นะมันอยู่ที่ว่าสิ่งที่ หนึ่งรัฐบาลเขาทำมันทำถูกไม่ถูกอะไรยังไงที่พอมาเป็นแบบนี้ปุ๊บเนี่ยมันก็ไม่ใช่แบบเรื่องเรื่องเหตุเรื่องผลเอาเรื่องความรู้สึกคือมันอาจจะได้อารมณ์กันดี
ค่ะ ค่ะเนี่ยแล้วก็ไปยกผดคำพูดว่านายกพูดว่าแล้วมีคนเดือดร้อนเยอะไหมเรื่องน้ำมันเนี่ย
นะ อืม
นะคะคือเข้าใจว่าเวลาอย่างที่อย่างที่นายกอย่างที่คุณธนกรบอกพูดแทนนายกก็บอกว่า มันต้องบริหารจัดการความเดือดร้อนนะคะ
อืม
ว่าความเดือดร้อนที่มากที่สุดเนี่ยอยู่ที่กลุ่มไหนเพราะงบประมาณเรามีจำกัดนั่นแปลว่าคนที่ใช้น้ำมันเนี่ยที่กำลังเรียกร้องอยู่ตอนนี้ว่าโอ้ราคาน้ำมันแพงน้ำมันแพงเนี่ย
อืม
คนทั้งประเทศ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่า
อืม
ที่ ที่ใช้น้ำมันตรงนี้
ครับ คือไอ้การโค้ดคำพูดเมื่อกี้ผมเห็นหลายคนนะหยิบมาโจมตีที่บอก แล้วมีคนเดือดร้อนเยอะไหม
อืม
นายกไม่ได้พูดแค่นี้
ค่ะ
นายกความหมายของนายกคือแล้วมีคนเดือดร้อนเยอะไหมเนี่ยคือไม่ใช่แค่กลุ่มเดียว
ค่ะ
หมายถึงว่า ประโยคต่อๆมาเนี่ยมา ใครๆเขาก็มีปัญหาทั้งนั้น
ค่ะ
เพราะรัฐบาลก็ต้องดูแลคนทุกกลุ่ม
ต้องบริหารจัดการคนทุกกลุ่มนั่นแหละค่ะคือบริบทมันเป็นอย่างนั้นแต่ว่าพอไปหยิบตรงนี้มาปุ๊บเนี่ยมันก็ทำให้มองได้ว่าโอ้นายกไม่สนใจ
เออ อืม
หรือว่าไม่ได้รู้สึกรู้สากับความเดือดร้อนของประชาชนเลยนะคะจึงมีคนบอกว่านายกลองใช้เงินสามร้อยบาทสิแล้วจะเข้าใจประชาชนมากขึ้นนะคะ
อืม อ๋อถ้าถ้าไม่ใช้วันละสามร้อยบาทจะไม่เข้าใจประชาชนเลยเหรอ
ก็เขาว่าอาจจะคิดอย่างนั้นไง
เออ
นะทีนี้ประเด็นนี้เนี่ยคุณธนกรวังบุญคงชนะนะคะก็ได้พูดถึงกรณีที่ คุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ประธานพรรคไทยสร้างไทยมาโพสต์ทวิตเตอร์ในประเด็นนี้นะคะก็บอกว่ารัฐบาลภายใต้การนำของพลเอกประยุทธ์เข้ามาแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนแล้วก็สะสางการทุจริตคอร์รัปชันที่รัฐบาลในอดีตทิ้งเอาไว้ ทุกนโยบายของรัฐบาลจึงเป็นการเข้าไปช่วยเหลือคนในภาพใหญ่ทั่วประเทศไม่ใช่เฉพาะกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งถ้าหากว่ารัฐบาลในอดีตที่คุณหญิงสุดารัตน์คุ้นเคยดีทำได้อย่างที่คุณหญิงสุดารัตน์พูด เข้าใจความเดือดร้อนของประชาชนเป็นอย่างดีก็คงจะไม่ปล่อยให้เกิดการทุจริตจนอดีตรัฐมนตรีต้องติดคุกแล้วก็ไม่เคยรับผิดชอบกับสิ่งตัวเองทำเอาไว้กับประเทศไทยเลย โดยบอกว่าคุณนายกนั้นเข้าใจความเดือดร้อนเป็นอย่างดีจึงคิดนโยบายแก้ไขปัญหาให้กับคนทุกกลุ่มเป็นเรื่องปกติที่อาจจะไม่ถูกใจใครบ้างแต่ว่าเป็นนโยบายที่อยู่บนพื้นฐานของข้อเท็จจริงไม่บิดเบือนกลไกตลาดและสร้างภาพเอาหน้าไปวันๆคุณธนากรบอกว่าคุณหญิงเป็นนักการเมืองอาวุโสแล้วควรเล่นการเมืองโดยยื่นความหวังดีให้กับประชาชนแทนการสร้างละครให้ดูดีไปวันๆดูบ้างหรือทางที่ดีลองเข้าไปคลุกคลีกับชาวบ้านแบบปกติดูบ้างจะได้รู้ว่าทุกวันนี้ชาวบ้านเขาคิดกับคุณหญิงและฝ่ายค้านแบบไหนบ้างเผื่อบางทีอาจจะทำให้ตาสว่างและเลิกหลอกตัวเองสักที
นะคือคือไอ้ตรรกะต้องใช้เงินวันละสามร้อยถึงจะเข้าใจความทุกข์ประชาชนเนี่ยแสดงว่าหัวหน้าพรรคการเมืองทุกพรรคเนี่ยนะ จะต้องใช้เงินวันละสามร้อยด้วยถึงจะเข้าใจถึงจะเขียนนโยบายแก้ปัญหาเศรษฐกิจได้
ไม่จำเป็น
ก็ไม่ใช้ตรรกะแบบนี้ไง
ค่ะค่ะ
ถูกไหมมันไม่ใช่ไง
ค่ะ
คือเอาแหละก็ข้อมูลข้อมูลมีนี่การสำรวจการวิจัยการเก็บข้อมูลอะไรต่างๆเป็นยังไงมันก็รู้กันได้อยู่แล้วอะ
ค่ะ
แต่ว่าพูดแบบนี้มันดูสะใจดี
เออชาวบ้านก็ชอบใจอะได้ใจ
นะ เออเดี๋ยวผมเดี๋ยวเขาเกิดเขาย้อนกลับแล้วท่านท่านใช้วันละสามร้อยไหมถึงมาพูดเป็นตุเป็นตะเนี่ยแสดงว่าใช้วันละสามร้อยใช่ไหม
อ่า <laughs> เออเออ
เออนะ